สนับสนุนโดย 48 ปีการประปานครหลวง ประปาเพื่อประชาชน
ครับและที่ผ่านมานะครับประเทศไทยนั้นยังคงประสบปัญหาวิกฤตการณ์ภัยแล้งครับซึ่งทำให้ส่งผลกระทบนั้นเป็นวงกว้างนั่นเองไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการเกษตรครับและการอุปโภคบริโภคด้วยนั่นเองนะครับซึ่งหลังจากเหตุการณ์ดังกล่าวนี้นะครับทำให้เกิดปรากฏหรือวิกฤตการณ์ครับที่เรียกว่าน้ำเค็มลุกล้ำมาในเขตน้ำจืดครับทำให้น้ำประปานั้นมีรสชาติที่กร่อยนั่นเองซึ่งในวันนี้ครับเราก็ยังคงอยู่ที่สถานีสูบน้ำดิบสังแลจังหวัดปทุมธานีครับเพื่อที่จะมาดูและสืบเสาะถึงความเป็นจริงว่าเป็นอย่างไรและในส่วนของภาครัฐบาลนั้นมีการป้องกันมาตรการแก้ไขเป็นอย่างไรด้วยรวมไปถึงในส่วนของภาคประชาชนครับว่าเขาจะมีการรับมือกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เป็นอย่างไรไปติดตามชมได้ในรายงานชิ้นนี้ครับ จากที่ผ่านมาประเทศไทยกำลังประสบปัญหาภัยแล้งทำให้ปล่อยน้ำจืดสู่แม่น้ำเจ้าพระยาอย่างจำกัดและในบางช่วงเวลาเกิดสถานการณ์น้ำทะเลหนุนจึงทำให้เกิดปรากฏการณ์น้ำเค็มรุกล้ำน้ำจืดทำให้น้ำประปามีรสชาติที่ผิดเพี้ยนจากปกติหรือที่เรียกว่าน้ำกร่อยซึ่งแน่นอนว่าจากเหตุการณ์ดังกล่าวข้างต้นส่งผลกระทบต่อการใช้น้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคอย่างแน่นอน โดยที่ทีมข่าว Special Report ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบสถานีสูบน้ำดิบคลองสำแลจังหวัดปทุมธานีอีกครั้งโดยให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบสภาพน้ำและดูแลการระบายน้ำดิบสู่กระบวนการผลิตน้ำประปาได้ทำการตรวจสอบสภาพค่าความเค็มของน้ำดิบซึ่งผลปรากฏว่ามีค่าความเค็มอยู่ในเกณฑ์ปกติพร้อมที่จะใช้ทำน้ำประปาซึ่งไม่เกินมาตรฐานที่กำหนดโดยการประปานครหลวงได้ใช้เครื่องวัดคุณภาพน้ำแบบหลายตัวแปรซึ่งจะตรวจวัดค่าความถ่วงจำเพาะหรือความหนาแน่นของเหลว และจากการตรวจสอบเจ้าหน้าที่ผู้ตรวจสอบสภาพน้ำและดูแลการระบายน้ำกล่าวว่าโดยปกติการตรวจวัดสภาพน้ำดิบจะดู3ค่าหลักคือค่าความขุ่นค่านำไฟฟ้าและค่าความเค็มซึ่งการตรวจวัดสภาพน้ำดิบนั้นจะวัดค่าทุก2ชั่วโมงแต่ถ้าอยู่ในช่วงวิกฤตเช่นนี้ก็จะวัดค่าความเค็มทุกๆชั่วโมงโดยถ้าช่วงใดที่มีค่าความเค็มเกินปริมาณที่กำหนดตามการผลิตน้ำประปาที่ 0.25 กรัมต่อลิตรก็จะใช้วิธีการหลบเลี่ยงการสูบน้ำเข้าสู่คลองประปาแต่เมื่อพ้นช่วงน้ำเค็มในระยะเวลานั้นก็จะสูบน้ำเข้าสู่คลองประปาต่อไปนั่นเองแต่ถ้าน้ำเค็มตลอดเวลาจนไม่สามารถสูบได้จริงๆก็จะต้องหยุดปล่อยน้ำในการอุปโภคบริโภคไปในบางช่วงเวลาโดยจะแจ้งเตือนประชาชนให้กักตุนน้ำอย่างน้อยครัวเรือนละ60 ลิตรซึ่งสามารถใช้ได้1สัปดาห์นอกจากนี้ยังกล่าวอีกว่าน้ำจากสถานีสูบน้ำดิบคลองสำแลจังหวัดปทุมธานีจะครอบคลุมพื้นที่การจ่ายน้ำในเขตกทม 70% ของพื้นที่โดยความต้องการใช้น้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคที่สถานีนี้นั้นจะอยู่ที่ประมาณ 4.3 ถึง 4.5 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันส่วนสถานีสูบน้ำมหาสวัสดิ์จังหวัดนครปฐมจะครอบคลุมพื้นที่การจ่ายน้ำประปาในเขตกทมอีก 30% ที่เหลือนั่นเอง ทั้งนี้ปริมาณน้ำที่ไหลเข้าสู่กระบวนการผลิตนั้นจะไม่สามารถเก็บกักตุนได้โดยจะสูบน้ำได้ตามปริมาณที่โรงสูบน้ำในเขตต่างๆของกทม.ต้องการเท่านั้นมิฉะนั้นหากสูบน้ำเกินความต้องการการอุปโภคบริโภคก็อาจทำให้เกิดความเสียหายต่อคลองรับน้ำประปานั่นเอง ซึ่งภาพจากแผนที่จะแสดงบริเวณสถานีสูบน้ำดิบคลองสำแลจังหวัดปทุมธานีจะเห็นได้ว่าน้ำจืดจากด้านบนที่ไหลลงสู่ทะเลด้านล่างมีปริมาณน้ำที่จำกัดเนื่องจากสภาวะภัยแล้งจึงทำให้เกิดแรงผลักดันน้ำน้อยซึ่งในส่วนของน้ำทะเลซึ่งมีปริมาณและกำลังน้ำที่มากก็จะผลักดันน้ำย้อนกลับสู่แม่น้ำเจ้าพระยาจนท้ายที่สุดทำให้เกิดการผสมของน้ำจืดและน้ำเค็มจนกลายเป็นน้ำที่มีค่าความเค็มเกินมาตรฐานในการผลิตน้ำประปานั่นเอง โดยสถิติผลวัดค่าความเค็มล่าสุดในแหล่งน้ำณวันที่ 30 มิถุนายน 2558 ปรากฏว่าสถานีคลองสำแลจังหวัดปทุมธานีมีค่าความเค็มที่ 0.24 กรัมต่อลิตรซึ่งปรากฏว่าไม่เกินมาตรฐานการผลิตน้ำประปาสถานีท่าน้ำนนทบุรีจังหวัดนนทบุรีมีค่าความเค็มที่ 1.07 กรัมต่อลิตรซึ่งปรากฏว่าเกินมาตรฐานการผลิตน้ำประปาสถานีกรมชลประทานสามเสนกรุงเทพมหานครมีค่าความเค็มที่ 1.60 กรัมต่อลิตรซึ่งปรากฏว่าเกินมาตรฐานการผลิตน้ำประปา โดยทีมข่าว Special Report ได้ลงสำรวจพื้นที่ย่านท่าน้ำนนทบุรีจังหวัดนนทบุรีโดยคุณสุชาติเนตรสุริยวงศ์กล่าวว่าสภาพน้ำประปายังคงเป็นปกติซึ่งตนนั้นบริโภคได้โดยไม่ต้องผ่านการกรองแต่อย่างใดและไม่ประสบปัญหาน้ำเปลี่ยนรสชาติสีและกลิ่นของน้ำยังเป็นปกติโดยคุณสุชาติกล่าวเพิ่มเติมว่าให้หน่วยงานในส่วนที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแลและควบคุมและยังคงเน้นย้ำว่าน้ำประปาในย่านนี้ยังใช้ในการอุปโภคบริโภคได้เป็นปกติ
ยังไงบ้างครับ
น้ำดูนตอนนี้ผมก็บางทีก็ปลาทำงานเหนื่อยๆ ผมก็หันไปกินน้ำก๊อกไม่ต้องผ่านการกรองเดิมกินปกติ
เป็นยังไงบ้างตอนนี้
ก็ยังปกติอยู่ยังไม่มีอะไร
แล้วที่ผ่านช่วงที่ผ่านมา
นะ ก็โอเคดีอยู่น้ำประปานะก็ยังดีอยู่เพราะว่า มันแล้วแต่คือร่างกายบางคนผมเป็นคนที่ไม่ค่อยเรื่องกินน้ำไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่คือว่านึกอยากกินก็กินบางทีก็ไปซื้อที่ร้านเซเว่นมากินก็มีแล้วก็บางทีหน้าบ้านนั่งทำงานเหนื่อยๆก็เปิดก๊อกใส่น้ำแข็งกินเลยบางทีมันก็ปกติอย่างนี้ครับเพราะ
แล้วเขาบอกว่าอย่างวันที่2กรกฎาคมที่จะถึงเนะครับลุงจะมีน้ำทะเลหนุนสูงน้ำอาจจะมีความกร่อยหรือเค็มลุงคิดว่าจะแก้ไขยังไงครับคิดว่าป้องกันหรือแก้ไข
อย่างนี้ผมก็ไม่สันทัดว่าเรื่องการแก้ไขเนี่ยมันต้องเป็นหน่วยงานแต่ละหน่วยงานต้องแก้ไขตรงที่ผู้ที่ดูแลจะต้องแก้ไขว่าทำไงอย่าให้น้ำเค็มเข้ามาแทรกซึมเข้ามาในน้ำประปาของเราเราต้องดูแลให้ดีนะฮะแต่ว่าตอนนี้คือระวังที่สุด คือ สิ่งสกปรกที่น้ำเจ้าพระยานี่บางทีก็มันมี สิ่ง ปฏิกูลต่างๆทิ้งลงน้ำเจ้าพระยาดูแล้วก็ เลอะเทอะไปหมดตอนนี้นะน้ำเรื่องแม่น้ำนะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เรื่องแม่น้ำดูทั่วๆไปนะตอนนี้สกปรกมากเรื่องสิ่งของถุงบ้างขยะบ้างที่ไปโยนลงแม่น้ำ แบบเนี้ยผมบอก มันคล้ายๆว่าบางทีผู้ใหญ่บางทีดูแลไม่ทั่วถึงก็ พอไกลหูไกลตาหน่อยก็ โยนแม่น้ำไม่ดีแต่เรื่องน้ำประปาโอเคยังดีอยู่นะแต่น้ำเรื่องน้ำเค็มนี่ก็ต้องให้เจ้าหน้าที่ที่ควบคุมดูแลตรงนี้ก็คือสิ่งสำคัญที่สุด นะถ้าหากว่าน้ำเค็มเข้ามาแทรกซึมน้ำปลาของเราก็ปัญหามันก็จะเกิดผู้ที่บริโภคจะมาทีนี้ว่าตอนนี้เรื่องยังดีอยู่นะดูแลยังดีอยู่
ส่วนแก้ไข
ก็แก้ไขก็คือช่วยกันดูแลนะแต่โดนสมัยนี้ยิ่งเป็นสังคมก้มหน้าด้วยโหไม่ไหว ไปไหนก็ไปเจอสังคมก้มหน้า ผมก็ตรงนี้นะแล้วแต่ไอ้ลุงมันก็อายุมันก็มากแล้วไม่ไอ้เรื่องนี้ไม่ค่อยมี ก็ให้รัฐบาลช่วยดูแลเรื่องน้ำเค็มจะเข้ามาใน น้ำจืดของเราอ่ะก็ให้เจ้าหน้าที่หน่วยงานที่ดูแลก็ดูแลไป เพื่อไม่ให้ประชาชนเดือดร้อนก็คงคิดจะดีอยู่ ครับแต่เรื่องปัญหาเรื่องน้ำกินตอนนี้ไม่มีปัญหาอะไร แต่ว่าน้ำเค็มจะเข้าไม่เข้าผมยังไม่ดูข่าวว่าน้ำเค็มจะเข้าแบบไหนยังไม่รู้ คือการน้ำเค็มเนี่ยมันจะเข้าแทรกซึมก็ส่วนใหญ่แล้ว มันก็ยากอยู่อ่ะดูแล้วจะยากอยู่อ่ะ นะผมที่ผมเกิดมาก็คือโดนน้ำเค็มกับน้ำจืดก็แยกกันอยู่ คนละที่คนละทางแถวสมุทรสงครามสาคร แล้วพวกนี้น้ำเค็มนะแถวนนทบุรีนี่ก็คือน้ำจืด นะแถว แม่กลองนี่ก็น้ำเค็มแล้วก็สมุทรสาครนี่ก็ มันมีทำนบกั้นน้ำจืดกับน้ำเค็มไม่หากันเพราะผมก็คนแถวนั้น ผมเกิดที่แม่กลองแล้วก็กำกึ่งสมุทรสาคร ก็ดูแลว่าน้ำเค็มมันเป็นยังไงน้ำจืดเป็นยังไงก็ดูอยู่บางทีน้ำขึ้นก็อย่างนะน้ำลงก็อย่างนะน้ำแถวนั้นนะ เวลาขึ้นบางทีก็เค็มเวลาลงค่อยๆลงก็ก่อย ก็จะว่าเรื่องน้ำจืดน้ำเค็มเนี่ยนะข้างหน้าก็คือให้ ฝากถึงรัฐบาลเจ้าหน้าที่ที่ดูแลก็ช่วยกันประคับประคองไม่ให้รั่วไหลเข้ามาน้ำจืดที่เรารับประทานทุกวันนี้มันก็ช่วยกัน นะ
และจากปัญหาสภาวะน้ำเค็มลุกล้ำน้ำจืดทางการประปานครหลวงจึงขอวิงวอนทุกภาคส่วนร่วมกันใช้น้ำอย่างประหยัดและเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ดังกล่าว ด้านนายธนศักดิ์วัฒนฐานะผู้ว่าการการประปานครหลวงหรือกปน.ได้ให้สัมภาษณ์กับทางทีมข่าว Special Report ว่าจากสภาวะปัญหาน้ำเค็มนั้นมีการลุกล้ำเข้ามาจากแหล่งน้ำจืดมากขึ้นทุกปีโดยการแก้ไขปัญหาเมื่อน้ำมีความเค็มสูงการประปาก็จะปิดประตูสูบน้ำเพื่อรักษาคุณภาพน้ำประปาให้มีประสิทธิภาพในการใช้อุปโภคบริโภคแต่เมื่อสภาวะน้ำเค็มลดลงจนเข้าสู่มาตรฐานการผลิตน้ำประปาได้จึงจะเปิดประตูสูบน้ำอีกครั้งเพื่อรับน้ำเข้ามาผ่านกระบวนการทำน้ำประปาอีกครั้งนั่นเองโดยช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2557 มีระดับความเค็มของน้ำสูงมาก ซึ่งเกินมาตรฐานการผลิตน้ำประปาที่ 0.25 กรัมต่อลิตร นายธนศักดิ์ยังกล่าวย้ำอีกว่าในปี 2558 นี้ ระดับน้ำเค็มจะยังอยู่ในระดับที่ไม่สูงมาก เมื่อเปรียบเทียบกับปีที่ผ่านมา โดยการประปานครหลวงหรือกปน.ยังคงรับมือกับสภาพปัญหาน้ำเค็มลุกล้ำน้ำจืดได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งในวันที่ 2 กรกฎาคมนี้ น้ำทะเลจะหนุนสูงอีกครั้ง และมาบรรจบกับสภาวะภัยแล้ง จึงทำให้แม่น้ำเจ้าพระยาจะมีการปล่อยน้ำเพียงวันละ 28 ล้านลูกบาศก์เมตร โดยการประปาจะต้องทำการสต็อกน้ำไว้ให้ได้มากที่สุด ก่อนที่จะมีน้ำทะเลหนุนอีกครั้งในวันดังกล่าว ทั้งนี้นายธนศักดิ์ยังกล่าวเพิ่มเติมว่า วิงวอนขอให้ประชาชนกักตุนน้ำเพื่อการใช้อุปโภคบริโภค อย่างน้อยครอบครัวละ 60 ลิตร ซึ่งสามารถใช้ได้ 1 อาทิตย์นั่นเอง
ครับเรื่องปัญหาน้ำเค็มนะฮะก็เรียนให้ทราบว่าจริงแล้วเนี่ยน้ำเค็มก็ขึ้นมาทุกปีนะยกตัวอย่างเช่นอย่าง นะฮะถ้าดูจากเส้นกราฟนี้นะครับเห็นว่าถ้าเส้นสีแดงเนี่ยเป็นค่าความเค็มของปี 58 นะครับ ถ้าเส้นตรงนี้นะครับก็ของปี 53 นะครับสีเขียวนี่ก็ปี 57 นะจะเห็นว่า ทุกๆปีเนี่ยนะฮะน้ำเค็มก็ขึ้นมาอย่างปี 53 เนี่ย ขึ้นมาไม่กี่วันแค่นั้นเองนะแล้วก็ขึ้นมาแค่วันละชั่วโมงต่อชั่วโมง การแก้ไขเนี่ย โดยปกติแล้วเนี่ยช่วงที่เค็มขึ้นมาเนี่ยเราจะไม่สูบน้ำ ความเค็มเข้ามาในคลองประปาเรานะเราปิดไว้นะครับพอน้ำเค็มลงไปเราถึงจะสูบมาผลิตน้ำนะครับส่วนในปี 57 ที่เกินขึ้นมานานนะฮะจะเห็นว่าปี 57 ก็มีน้ำกร่อย นะครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี 57 นี่นะฮะเนื่องจากว่าขึ้นมาสูงเลยนะช่วงนั้นค่าความเค็มโดยเฉพาะปี 57 เนี่ยเมื่อ 8 กุมภาพันธ์ 57 นะขึ้นมาถึง 0.8 กรัมต่อน้ำ1ลิตรนะครับแล้ววันที่ 15-16 กุมภาพันธ์เนี่ยขึ้นมาถึง 1.9 กรัมน้ำ1ลิตรเลยนะครับสำหรับในปี 58 นี่นะครับ เรียกว่าค่าความเค็มก็ยังอยู่ น้อยกว่า 0.25 ด้วยนะฮะบางช่วงเวลานี้อาจจะขึ้นมาถึง 0.3 ถึง 0.4 กรัมนะฮะแต่เราก็ไม่สูบเข้ามานะครับพอลดลงไปเราถึงสูบนะครับตรงนี้ ก็สามารถแก้ไขปัญหาได้นะครับ ครับก็ส่วนใหญ่เนี่ยน้ำจะหนุนขึ้นในช่วงวันพระนะมันเป็นหลักนะฮะแต่ช่วงที่จะขึ้นถัดนี้ไปก็ประมาณวันที่2นะประมาณที่2เนี่ยกรกฎาคมเนี่ยที่ว่าขึ้นถึงสูงนะครับตรงนี้นะครับเพราะปลาก็คงจะต้องสต็อกน้ำเต็มคลองประปาไว้ก่อนนะตรงนี้นะครับตรงนี้ไปนะครับเนื่องจากว่า ช่วงที่หนุนสูงเนี่ย น้ำในเขื่อนตอนนี้ก็ปล่อยน้อยมากนะครับ เจ้าพระยาเนี่ย คงเป็นที่ทราบแล้วว่าลดการจ่ายลงมาเหลือเวลา28 ล้านนะครับแล้วก็น้ำที่ผ่าน เขื่อนชัยนาทก็ประมาณ70ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับตรงนี้นะครับ ก็ ในส่วนนี้พอมาถึงวัดก็หลวง ก็สูบ ประมาณ 50-60 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีไปแล้วนะครับตรงนี้ก็น้ำที่จะใช้ผลักดันน้ำเค็มก็น้อยลงตรงนี้ นะครับ ก็มีความเป็นห่วงเหมือนกัน นะแต่ก็ บางส่วนก็ได้ช่วยจากน้ำฝนที่ตกลงมานะครับตรงในเจ้าพระยา เขาก็มาช่วยให้น้ำเค็มเจือจางลงด้วย
ครับแล้วในส่วนของการแก้ปัญหาแล้วในส่วนของภาคประชาชนจะมีการแจ้งเตือนอะไรยังไงบ้างครับ
ครับก็ ในช่วงนี้นะเนื่องจากว่า โอกาสที่น้ำเค็มก็จะขึ้นสูงนะ ก็อยากให้ประชาชนช่วยสต็อกน้ำกันไว้ล่วงหน้าน้ำดื่มนะฮะอย่างน้อยครอบครัวละประมาณ60 ลิตรละกันหมายความว่าครอบครัวถึงประมาณ 3-4 คนเนี่ยสามารถใช้น้ำดื่มนะ เรียกว่าน้ำจืดแล้วกันนะ ได้ถึง1สัปดาห์นะครับตรงนี้60 ลิตรนะครับ ส่วนน้ำที่ใช้ในการ อุปโภคต่างๆนะเราก็ยังผลิตอยู่คุณสามารถมีการน้ำอาบได้อย่างสบายนะทำใช้ในห้อง ต่างกิจกรรมต่างๆอย่างสบายนะครับตรงนี้แต่อาจจะลดก่อนไปบ้างนะครับบางช่วงเวลานะตอนนี้ก็เริ่มขึ้นมาแล้วเหมือนกันนะฮะผมก็ดูข้อมูลจาก เว็บไซต์ของเรานะแอปพลิเคชันของเราที่ TWQ Online นะฮะ .wa.co.th เนี่ยนะก็จะเห็นว่าบางช่วงเวลาก็อาจจะเกินบ้างเล็กน้อยนะครับตรงนี้แต่ยังไม่มีปัญหาเรื่องกับน้ำดื่มนะครับตรงนี้นะครับ
และแน่นอนว่าจากการประกาศเตือนจากผู้ว่าการประปานครหลวงหรือกปน.ทางทีมข่าว Special Report ยังได้ลงสำรวจพื้นที่การตรวจสอบในพื้นที่ย่านปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีเป็นร้านวัสดุก่อสร้างรายหนึ่งถึงสภาวะความเตรียมพร้อมจากภาคประชาชนปรากฏว่าจากสถานการณ์น้ำเค็มลุกล้ำน้ำจืดนั้นมีการซื้อแทงเพื่อการกักตุนน้ำไว้ในช่วงที่อาจจะเกิดปัญหาสภาวะขาดแคลนน้ำประปาโดยขณะที่เป็นที่นิยมซื้อคือ500 ลิตรและ 1,000 ลิตรเพราะมีความจุที่มากและสามารถกักตุนน้ำได้ใช้เป็นเวลานานซึ่งจะพอในช่วงที่อาจมีการหยุดการจ่ายน้ำประปาชั่วคราวนั่นเอง นอกจากนี้การประปานครหลวงหรือกปน.มีแผนการลงทุนเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในโครงสร้างพื้นฐานของระบบการประปาโดยดำเนินโครงสร้างปรับปรุงกิจการการประปาแผนหลักครั้งที่ 9 ปี 2559 ถึง 2565 เพื่อรับมือกับวิกฤตการณ์ลดปัจจัยเสี่ยงทางด้านคุณภาพน้ำดิบจากแม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อสร้างเสถียรภาพในการให้บริการน้ำประปาแก่ประชาชนอย่างมั่นคงและยั่งยืนและยังเปิดให้โรงงานอุตสาหกรรมและประชาชนทั่วไปสามารถตรวจสอบคุณภาพน้ำออนไลน์ได้ด้วยตนเองตลอด 24 ชั่วโมงผ่านทางเว็บไซต์ twqonline.co.th เพื่อตรวจสอบคุณภาพน้ำแบบเรียลไทม์โดยทางการประปานครหลวงหรือกปน.จะแจ้งเตือนหากมีสภาพน้ำที่ไม่เหมาะสมต่อการอุปโภคบริโภคก็จะให้เริ่มสำรองน้ำประปาไว้ครัวเรือนละ 60 ลิตรและถ้าหากประสบปัญหาด้านการใช้น้ำประปาสามารถสอบถามผ่านทางศูนย์บริการประชาชน 1125 ตลอด 24 ชั่วโมงทั้งนี้จึงขอความร่วมมือจากทุกภาคส่วนร่วมมือกันใช้น้ำอย่างประหยัดเพื่อเกิดประโยชน์และประสิทธิภาพในการอุปโภคบริโภคอย่างยั่งยืนสืบไป เพราะเราจะเจาะลึกทุกพื้นที่ตามติดทุกเส้นทางใน Special Report ทศฤทธิ์วัฒนราชถ่ายภาพณัฐพงษ์เชี่ยวเจริญถ่ายภาพ อาร์ต ฤกษ์รุจีถ่ายภาพ นิสิตเกตแก้วรายงาน
คุณผู้ชมครับจากวิกฤตการณ์ภัยแล้งที่เกิดขึ้นนะครับแน่นอนว่าทีมข่าว Special Report ยังคงเดินหน้าตรวจสอบระดับน้ำตามเขื่อนต่างๆทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยครับและในวันนี้ครับผมพาคุณผู้ชมนั้นขึ้นมายืนจุดที่สูงที่สุดของเขื่อนพระราม 6 ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลท่าหลวงอำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับและจากการตรวจสอบของทีมข่าว Special Report ก็พบนะครับว่าระดับน้ำของเขื่อนพระราม 6 นั้นก็ต่ำที่สุดในรอบ 20 ปีที่ผ่านมาเช่นเดียวกันครับ
อนาคตนี่เรายังไม่แน่นอนถ้าไม่มีฝนแล้วนี่โอกาสที่น้ำก็จะมีประมาณส่งๆขนาดนี้หรืออาจจะน้อยกว่านี้นะครับ ฝนเทียมหรือฝนหลวงนะครับที่จะมาช่วยก็คือน้ำฝนนั่นเองแหละ ถ้าไม่มีน้ำส่วนนี้นะครับมันต้องวิกฤตแน่ๆเพราะเรามีน้ำจะใช้นะครับ
สืบเนื่องจากสถานการณ์ภัยแล้งที่ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงในพื้นที่ภาคกลางจุดยุทธศาสตร์สำคัญของการบริหารจัดการน้ำอย่างเขื่อนพระราม 6 ได้มีการปรับตัวเพื่อผันน้ำไปยังคลองระพีพัฒน์ซึ่งเป็นเส้นทางน้ำหล่อเลี้ยงกรุงเทพมหานครบริเวณทิศเหนือและทิศตะวันออกนั่นหมายความว่าถ้าหากน้ำที่ผ่านเขื่อนพระราม 6 มีปริมาณน้อยก็จะทำให้น้ำที่อุปโภคและบริโภคของจังหวัดปทุมธานีและกรุงเทพมหานครบางส่วนประสบปัญหาในทันทีทีมข่าว Special Report จึงเดินทางมายังเขื่อนพระราม 6 เพื่อสอบถามข้อมูลกับนายบุญชอบหอมเกษรผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาป่าสักใต้กับการบริหารจัดการน้ำในครั้งนี้
พ้นน้ำเพราะฉะนั้นน้ำที่มาทั้งหมด ก็จะไหลเข้าไปที่คลองพิพัฒน์ลงไปที่ตอนล่างในส่วนนี้ก็จะมีอาคารบังคับน้ำต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพระมหินพระเอกาทศรส พระศรีสินศรีภาค กระทั่งเรื่อยไปจนกระทั่งถึงแสนแสบนะครับแล้วก็ไหลไปตามคลองแสบไปยังคลองพระองค์ยาวชิตแล้วก็ไปคลองนครนเขต ส่งถึงฉะเชิงเทรานะครับเพราะฉะนั้นในแต่ละพื้นที่ที่รับผิดชอบก็จะมีอีกผอ.หนึ่งนะครับรับผิดชอบแต่ละตอนตอนไปในส่วนของผมเองรับผิดชอบพื้นที่ 200,000 ไร่ นะครับก็ขณะนี้เราก็มีการปลูกข้าวไปบางส่วนแล้วนะครับก็ประมาณ 50,000 ไร่ครับ
ณ ขณะนี้สามารถที่จะบอกได้ไหมครับว่าอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่แล้วครับ
ปริมาตรน้ำก็คงจะบอกไม่ได้นะครับเนื่องจากเราเป็นตัวทดน้ำแต่ว่าวันนี้ระดับน้ำอยู่ที่บวก 4.92 เมตรรทกนะครับ แต่ว่าต่ำไหมต่ำครับ
แน่นอนว่าระดับน้ำที่ต่ำในรอบที่ผ่านมากว่า 20 ปีที่ผ่านมาถือว่าปีนี้วิกฤตที่สุดนะครับแน่นอนว่าในส่วนของเขื่อนพระราม 6 ก็จะมีการส่งระบายน้ำไปยังพี่น้องกรุงเทพมหานครด้วยนี่นะครับอยากจะให้ท่านได้ฝากบอกถึงพี่น้องกรุงเทพมหานครหรือผู้ที่จะได้รับน้ำจากส่วนนี้ด้วยครับว่ามีการระมัดระวังหรือควรจะมีการปฏิบัติตัวอย่างไรกับภัยแล้งที่เกิดขึ้นนี้ด้วยครับ
ครับน้ำส่วนนี้นะครับซึ่งวันนี้เราระบายเข้าไปคลองระพีพัฒน์ประมาณ15ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับวัตถุประสงค์ใหญ่ของน้ำก้อนนี้ก็คือประปาอันดับแรกนะครับแล้วก็ระบบนิเวศอันดับ2แล้วการเกษตรที่ปลูกไปแล้วนะครับ แล้วก็ภาคอุตสาหกรรมบางส่วน ซึ่งขณะนี้เราก็มีหนังสือแจ้งเตือนไปยังทุกภาคส่วนนะครับว่า ในส่วนของการเกษตรก็ให้มีการชะลอนะครับการปลูกข้าวนาปีออกไปก่อน อันที่2ในส่วนของภาคอุตสาหกรรมเราก็แจ้งว่าควรต้องมีการสำรองน้ำนะครับเนื่องจากว่าขณะนี้ น้ำที่ไหลเข้าคลองก็อยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างต่ำนะครับอนาคตนี่เรายังไม่แน่นอนถ้าไม่มีฝนแล้วนี่โอกาสที่น้ำก็จะมีประมาณทรงๆขนาดนี้หรืออาจจะน้อยกว่านี้นะครับขอให้ผู้ที่ใช้น้ำจากคลองระพีพัฒน์หรือคลอง13ก็ดีนะครับช่วย จัดหาน้ำสำรองเอาไว้นะครับเพื่อ ใช้ในอนาคตซึ่งภายในเดือนนี้ก็ต้องดูนะครับว่าฝนจะตกต้องตามฤดูกาลหรือไม่นั่นคือเป็นปัญหานะครับ
ครับแน่นอนว่าจากผลกระทบที่เกิดขึ้นในพื้นที่บริเวณเขื่อนพระราม 6 ในย่านนี้แล้วเนี่ยนะครับมีพี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนมากน้อยขนาดไหนแล้วครับจากภัยแล้งที่เกิดขึ้น
ในส่วนที่ผมรับผิดชอบนะครับขณะนี้ก็จะมีในคนของชาวเกษตรกร
ครับ
นะครับที่ปลูกไปแล้วซึ่งน้ำที่เคยได้รับ อย่างสมบูรณ์หรือเพียงพอนะครับอันนี้ก็มีการขาดแคลนกันบ้างนะครับซึ่งชาวบ้านก็มีการใช้เครื่องสูบน้ำสูบจากคลองระพีพัฒน์ไปบางส่วนเพื่อไปหล่อเลี้ยงต้นข้าวซึ่งเราก็ได้มีการประชาสัมพันธ์ติดตามนะครับว่าก็สมควรต้องมีการแบ่งกันใช้นะครับให้พอมีใช้บ้าง เมื่อใช้เสร็จแล้วก็ให้พื้นที่ที่อยู่ปลายแปลงน่าจะให้ก่อน
อืม
นะครับแล้วก็พี่ต้นน้ำก็รับทีหลัง ก็มีการประชาสัมพันธ์แล้วก็ชี้แจงไปแล้วนะครับ
ครับอยากจะให้ท่านได้คาดการณ์กันหน่อยครับว่า เราจะ
ถ้าถามผมตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือน้ำฝน นะครับ หรือฝนเทียมหรือฝนหลวงนะครับที่จะมาช่วยก็คือน้ำฝนนั่นเองแหละ ถ้าไม่มีน้ำส่วนนี้นะครับมันต้องวิกฤตแน่ๆเพราะเราไม่มีน้ำจะใช้นะครับ แล้วก็สิ่งที่เป็นปัญหาคือขณะนี้ฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลอันที่1อันที่2ฝนทิ้งช่วงระยะนี้นะครับเดือนกรกฎาคมทิ้งช่วงซึ่งตามอุตุนิยมวิทยาก็พยากรณ์นะครับว่า ประมาณ 2-3 สัปดาห์ฝนจะทิ้งช่วงนะครับในเดือนกรกฎาคมนี้เพราะนั้นฝนอาจจะมาประมาณสัปดาห์ที่4ซึ่งเป็นช่วงเข้าพรรษาพอดีนะครับเราก็หวังว่าถ้าเป็นไปได้ก็มาตอนนั้นก็จะเป็นการดีนะครับแล้วขอให้ตกเหนือเขื่อนนะครับทุกเขื่อนเลยนะครับมันก็จะมีน้ำสะสมในเขื่อนแล้วก็สามารถที่จะมาช่วยพื้นที่เราได้ครับ
ครับ ครับอยากจะให้ท่านได้ชี้แจงหน่อยครับว่าณขณะนี้เขื่อนพระราม 6 ได้มีการซ่อมประตูระบายน้ำด้วยใช่ไหมครับก็อยากให้ท่านได้อธิบายในเรื่องนี้หน่อยให้พี่น้องประชาชนเข้าใจครับ
ใช่ครับใช่ครับ ครับพอดี เขื่อนพระรามหกแห่งนี้นะครับเมื่อปีที่แล้วก็มีอายุครบ90 ปี
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นจังหวะซึ่ง ตั้งแต่สร้างเขื่อนมาก็มีการปิดซ่อมไปครั้งหนึ่งนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับปี 2521 นะครับปิดซ่อมตัวธรณีบาธรณีของเขื่อนนะครับ
ครับ
ปัจจุบันนี้อายุของเขา 90 ปี ในเรื่องของบานนะครับก็มีการผุก่อนนะครับมีน้ำรอดผ่านบานได้ตัวบานนะครับน้ำจากมันรั่ว
ครับ
เราก็พอดีมีแผนงานที่จะทำการซ่อมนะครับก็ปีนี้ก็ได้งบประมาณจากกรมชลประทานมานะครับ ก็ดำเนินการซ่อมการซ่อมนี้ เราไม่สามารถที่จะ ยกบานขึ้นมาซ่อมเดินทันทีได้เนื่องจากน้ำจะลอดผ่านบานออกไปหมดถูกไหมครับน้ำแม่น้ำป่าสักเลยต้องมีการปิดทำนบนะครับปิดแม่น้ำเลยลำน้ำกว้างประมาณ90 เมตรนะครับปิดสนิท แล้วก็ทั้งด้านท้าย3ด้านน้ำจะไม่ผ่านจากเขื่อนพระหกไปได้นะครับเนื่องจากเราปิดซ่อม การปิดซ่อมนี้ต้องใช้เวลา 6 เดือนนะครับซึ่งเราปิดตั้งแต่เดือนมีนาคมเริ่มทำงานนะครับซึ่งสัญญานี้ก็จะหมดประมาณเดือนกันยาแต่ว่าเราจะเร่งรัดให้เขาทำงานให้เร็วที่สุดนะครับก็คาดว่าเดือนสิงหาน่าจะเสร็จหลังจากเสร็จแล้ว ก็จะรื้อทำนบออก แล้วเราก็ปิดเขื่อนลงแล้วก็สามารถที่เก็บกักน้ำได้ครับ
อย่าไปแค่ถึงเรื่องราวในครั้งก่อน อย่ามัวนอนเศร้าโศกสันเมื่อช้ำใจ ก็ลองคิดใครครวนมันคุ้มกันหรือเปล่าตัดอกตัดใจบางเถิดนะคนดี แต่เธอบางคนยังยึดมั่นภายในใจ ซ่อนเก็บความเจ็บไว้มีใครบ้างไหมเข้าใจเธอ นี้ยังมีคนอื่นเข้าใจเธอยังมี อย่าสับสนอย่ากังวลร้องไห้ไปทำไม ทิ้งไว้ในอดีต อยู่แห่งไหนหรือเป็นใคร เคยช้ำโศก ใช่เพียงตัวเราที่อับเฉา ยับเยิน ชีวิตของคนเรา พบผ่านหลายหลากมีสุขสมหวังมีปวดร้าวปนเป วันเวลาที่แสนเศร้าคงจางไป ไม่นานความสดใสที่เธอหวังคงคืนมา โอ้พรนั้นได้ศักดิ์สิทธิ์เพียงไหนจงบันดาลสู่แดนดินแด่ตัวเธอผู้ช้ำตรมในดวงใจ ให้หายความจาบัน ต่อแต่นี้หัวใจเธอมีเพียงความสบายใจ เธอเปี่ยมล้นด้วยพลัง เธอสร้างขึ้นมาใหม่ ด้วยใจ และเธอก็เข้าใจสิ่งที่แล้วพลาดพลั้งไปเธอเข้าใจ อย่าหยุดยั้งก้าวไปยัง สิ่งที่หมายที่เธอใฝ่และฝันให้สมหวังดังใจปอง อย่าหยุดยั้งก้าวไปยังสิ่งที่หมายที่เธอใฝ่และฝันให้สมหวังดังใจปอง อย่าหยุดยั้งก้าวไปยังสิ่งที่หมายที่เธอใฝ่และฝันให้สมหวังดังใจปองโอ้เธอ
และตลอดภารกิจที่ผ่านมาของทีมข่าว Special Report ในการลงพื้นที่นำเสนอข้อเท็จจริงเกี่ยวกับปัญหาภัยแล้งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์ชาติไทยทำให้เราได้เห็นถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนอย่างแสนสาหัสและท้ายที่สุดไม่ว่าวิกฤตการณ์ในครั้งนี้จะอยู่กับพี่น้องประชาชนไปอีกนานขนาดไหนเราจะยังเป็นสื่อที่อยู่เคียงข้างพี่น้องประชาชนและจะก้าวผ่านวิกฤตการณ์ในครั้งนี้ไปพร้อมกันเพราะเราจะเจาะลึกทุกพื้นที่ตามติดทุกเส้นทางใน Special Report ณัฐพงษ์ เชี่ยวเจริญถ่ายภาพธราวุฒิ ฤทธิอักษรรายงาน